สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่องบ่าวโซนคนภูเขาอยู่นะครับ ก็จะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับเดินเข้าป่ามาก็ เจอกับสมุนไพรดีนะครับท่านผู้ชม เจอสมุนไพรตัวนี้นะครับหายากพอสมควรนะครับท่านผู้ชมเป็นสมุนไพรที่ดีนะครับ นี่นะครับ เถาประสงค์นะครับประสงค์ใหญ่นะครับท่านผู้ชม ประสงค์ขาวนะครับ นะครับ ลักษณะเป็นไม้เถานะครับ เลื้อยพาดพันไปตามต้นไม้อื่นนะครับมีความยาวได้ ถึงสิบเมตรเลยทีเดียวนะครับ ลักษณะใบแหลมรูปหัวใจนะครับ ใบแหลมมนโคนใบมนนะครับเป็นแฉก รูปหัวใจนะครับสำหรับใบของ เถาประสงค์นะครับซึ่งก็มาเจอ จนได้นะครับ ที่เสาะหา เป็นสมุนไพรที่ เสริมความ แข็งแกร่งให้กับท่านชายนะครับท่านผู้ชม นี่เลื้อยพาดพันขึ้นตามต้นไม้อื่นนะครับแต่สิ่งที่เราจะใช้ประโยชน์นั้นนะครับคือรากของเขานะครับเถาประสงค์นั้น จะมีน้ำยาง สีขาวนะครับนี่น้ำยางข้นสีขาวนะครับ นี่นะครับ เถาจะมีขนนุ่มๆปกคลุมล้อมรอบนะครับรวมทั้งใบด้วยนะครับใบก็จะมีขนปกคลุมนะครับซึ่ง ช่วยในการ ลดความดันนะครับเพิ่มพละกำลังนะครับบำรุงกำลัง นะครับสำหรับเถาประสงค์นะครับท่านผู้ชม ประสงค์ใหญ่นะครับหรือว่าประสงค์ขาวนะครับ หากซ้ายรากของสองสิ่งนี้คือสองประสงค์นะครับ คือประสงค์ใหญ่นี้นะครับ แล้วก็ ประสงค์แดงนะครับท่านผู้ชมประสงค์แดงหรือว่ายังสมุดนะครับ รากยังสมุดกำยานรากหอมนั้นนะครับ เมื่อใช้ร่วมกันนะครับท่านผู้ชมจะให้ผลที่ดียิ่งนะครับยิ่งกว่าไวอาก้า เสริมสมรรถภาพท่านชายนะครับทำให้น้องชายที่หลับไหลนั้นตื่น ขึ้นมานะครับ นกเขาไม่ขันก็ กลับมา ขันได้อย่างง่ายดายนะครับเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับท่านชายนะครับหากใช้รากทั้งสองสิ่งนี้นะครับคือรากประสงค์ใหญ่นะครับนี่ นี่คือประสงค์ใหญ่นะครับ หรือว่าประสงค์ขาวนะครับ และประสงค์แดงนะครับหรืออย่างสมุดกำยานรากหอมนะครับประสงค์เล็กนะครับใช้รากของเขาอย่างละเท่ากันนะครับท่านผู้ชม นำมา ดองนะครับดองกับ สุราขาวสี่สิบดีกรีนะครับท่านผู้ชม ใช้ ประมาณ แค่ สามองคุรีนะครับหรือสามข้อมือนะครับท่านผู้ชม ระหว่างรากประสงค์แดงและประสงค์ใหญ่นี้นะครับ แค่สามองคุรีนะครับหรือสามข้อมือนะครับ นำไปดองกับเหล้าขาวสี่สิบดีกรีนะครับดื่มวันละหนึ่งเป๊กนะครับก็จะช่วยให้ท่านนั้นปึงปังแข็งแรงนะครับ นี่มีอยู่คู่กันเลยนะครับนี่คือประสงค์แดงนะครับรากยางสมุทรนะครับนี่คือยางสมุทรหรือประสงค์แดงประสงค์เล็กนะครับ ก็จะมี น้ำยางข้นเหมือนกันนะครับน้ำยางสีขาวข้นเหมือนกันนะครับนี่นะครับ เหมือนกันเลยนะครับระหว่างประสงค์ทั้งสองชนิดนะครับมีอยู่คู่กันเลยประสงค์แดงนี้จะหาง่ายนิดนึงนะครับท่านผู้ชมส่วน ประสงค์ใหญ่นี้นะครับจะหายาก นะครับจะหายากนิดนึงนะครับประสงค์แดงจะหาง่ายนะครับ หากใช้สองสิ่งนี้นะครับ คือใช้ประสงค์แดงและประสงค์ใหญ่ ผสมกันนะครับหรือว่าจะต้มนะครับหากท่านที่ไม่ดื่มสุรานะครับก็ใช้ใน แบบต้มนะครับท่านผู้ชม คือนำไปต้มคือหนึ่งรากนะครับหนึ่งรากที่มีความยาวประมาณหนึ่งคืบนะครับ ประมาณหนึ่งคืบสำหรับการต้มนะครับ หนึ่งคืบอย่างละเท่ากันหนึ่งคืบนะครับต้มด้วยน้ำ สามแก้วนะครับ เคี่ยวให้เหลือหนึ่งแก้วนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ดื่ม ก่อนจะปฏิบัติภารกิจนะครับ สามสิบนาทีหรือหนึ่งชั่วโมงนะครับท่านก็จะรู้สึกว่า ร่างกายนั้นสูบฉีดนะครับเลือดจะสูบฉีดนะครับเลือดจะไปหล่อเลี้ยง ไอ้น้องชายนะครับแม้น้องชายที่หลับไหลก็จะตื่นขึ้นมาได้นะครับนี่สายสองสิ่งนี้ร่วมกันนะครับท่านผู้ชมระหว่างประสงค์ใหญ่ และก็ ประสงค์แดงตัวนี้นะครับ ก็จะทำให้ท่านนั้น มีความเป็นชายที่แน่นอนนะครับนี่คือสิ่งที่ท่านชายเสาะหานะครับท่านผู้ชม ประสงค์ ใหญ่นะครับประสงค์ขาวและ ประสงค์แดง อย่างสมุดกำยานรากหอมนั่นเองนะครับที่นำมาใช้ร่วมกันแล้วจะให้ผลยิ่งกว่าไวอาก้านะครับไม่มีผลข้างเคียง นะครับท่านผู้ชมก็จะทำให้ท่านนั้นคึกคักปึงปังนะครับ เลือดลมสูบฉีดนะครับแม้นกเขาที่ไม่ขันหลับมานานนะครับก็จะตื่นตัวขันได้ สู้ งานสภารกิจนะครับในสนามรบไม่มีเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้านะครับท่านผู้ชมคลิปนี้นำมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับสรรหามาใช้กันนะครับท่านผู้ชมสมุนไพรบ้านเราของดีที่มีอยู่ยิ่งกว่าไวอาก้าเสียอีกนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ